กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านจ้า คลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชมบ้านน็อคดาวน์ลุงหารไม้เก่าเนาะจ้าเนาะ บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านแบบทรงไทย มีขนาด 9x12 เมตร อยู่ในราคา 750,000 บาท ราคาที่แจ้งนี่คือรวมติดตั้งเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าค่าส่งนี่ก็คือ ติดต่อกับทางร้านโดยตรงเนาะจ้าเนาะ เรื่องค่าส่ง ว่าสิได้ส่งฟรีบ่ หรือว่ามีค่าใช้จ่ายเท่าใดก็ คุยกับทางร้านโดยตรงเนาะจ้าเนาะ สิได้รายละเอียดชัดเจน สำหรับบ้านหลังนี้ก็สิเป็นเสากลมเนาะจ้าเนาะ เสากลมนี่ประมาณหน้า13หน้า14จ้าผสมกัน สูงประมาณ2เมตร บ้านหลังนี้มี2ห้องนอน แล้วก็มีศาลาพักบันได มีระเบียงพร้อมม้านั่ง บ่มีห้องน้ำเนาะจ้าเนาะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดสนใจบ้านหลังนี้ก็อยู่ในล็อกที่2ของบ้านลุงหารเนาะจ้าเนาะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ ตามเบอร์ที่แนบให้จ้า อยู่ท้ายคลิปหรือว่าอยู่ใต้คลิป ใต้คลิปนี่ก็สิมีรายละเอียดทุกอย่างให้จ้า มีทั้งรายละเอียดของบ้านที่อยู่เบอร์โทรของทางร้าน สามารถคลิกชื่อคลิปแล้วก็สังเกตใต้คลิปก็สิเห็นรายละเอียดทุกอย่างเนาะจ้าเนาะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ฟังบ่ทันเนาะจ้าเนาะ สำหรับบ้านน็อคดาวน์ของลุงหารก็ ส่งทั่วประเทศจ้า สำหรับท่านผู้ชมท่านใดต้องการทางร้านก็สามารถส่งให้ได้ หรือว่าอยากปรับแบบบ้าน หรือว่าอยากสั่งเป็นออเดอร์ก็ สั่งได้จ้าตามแบบที่ต้องการก็คุยกับทางร้านได้ ตกลงราคากันได้เนาะจ้าเนาะ การติดตั้งบ้านน็อคดาวน์นี่ก็ติดตั้งบนพื้นปูนเนาะจ้าเนาะ ทางลูกค้านี่ก็คือต้องเตรียมพื้นที่เทปูนไว้เรียบร้อย พอดีกับบ้านหลังหนึ่งนั่นล่ะจ้า แล้วก็ทางร้านก็สิมีเหล็กฉากยึดเสาให้ทุกเสาเนาะจ้าเนาะ นี่ล่ะจ้าเสาบ้านเป็นเสากลม หนาประมาณ13ถึง14ผสมกันจ้า เสาสิบ่เท่ากันแต่ว่าก็ใกล้เคียงกัน อันนี้ทดสอบให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ในส่วนขางบ้านเนาะ ขางบ้านก็เป็นขางหน้า7ตรงกับประมาณหน้า5จ้า สะออนแม่บันไดเนาะจ้าเนาะ ก็เลยลองวัดเบิ่งแม่บันไดนี่ก็ แม่บันไดหน้า 7.5 จ้า ความหนาก็หนาประมาณ2นิ้ว ถือว่าโอเคจ้าในเรื่องของไม้เนาะ ไม้นี่ก็ถือว่าอลังการเลยจ้าบ้านหลังนี้ พื้นบันไดก็ประมาณหน้า12จ้า หนานี่หนาประมาณ3นิ้ว ทางย่างขึ้นบันไดลงบันไดก็กว้างประมาณ1เมตรจ้า ย่างขึ้นสะดวกสบาย พื้นบันไดก็ใหญ่ บ่คับแคบจ้า ถือว่าขึ้นสะดวกสบายเนาะ บันไดก็มีทั้งเบิดอยู่8ขั้น ขึ้นมาก็สิมีศาลาพักเนาะ ศาลาพักก่อนขึ้นบ้าน ฝ้าไม้สวยงาม พร้อมม้านั่ง ถือว่าเหมาะอีกหลังหนึ่งจ้า สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่มักเนาะ ในเรื่องของเสาบ้านเนาะ ก็สิเป็นเสาไม้จิกหรือว่าไม้เต็งเฮานี่ล่ะ แล้วก็ไม้แดง ในส่วนโครงสร้างของบ้านก็เป็นไม้รวมเนาะจ้าเนาะ ไม้รวมไม้เก่า ไม้เก่านี่ดีอย่างหนึ่งคือมันบ่หดโตแล้ว มันอยู่โต ขึ้นบันไดมาถึงโตบ้านเนาะจ้าเนาะ ก็สิเป็นโล่ง ทางย่างโล่ง อยู่ในช่องกลางระหว่างห้องทั้งสองห้องจ้า ซ้ายมือขวามือก็เป็นห้องนอน สวยงามจ้า ชมรอบๆนำกันเนาะ พื้นบ้านนี่ก็เป็นไม้ประมาณไม้หน้า4จ้า พื้นบ้านที่นำมาเฮ็ดไม้หน้า4ถึงหน้า5แนบชิดสวยงามจ้า สำหรับไม้เก่า บ่มีหดบ่มีอ้า ที่เห็นเนี่ยก็คือม้านั่งเนาะจ้าเนาะ ม้านั่งหน้าห้องฝั่งซ้ายมือ สำหรับห้องนอนของบ้านหลังนี้มี2ห้อง สิมีขนาดส่ำกันจ้า ห้องนอนก็มีขนาด3 คูณ 4.5 เมตร กว้าง3 ลึก4 เมตร 50 ในส่วนของห้องก็บุผนังเรียบร้อย ฝ้าไม้ฝ้าหลุมสวยงามเนาะจ้าเนาะ ห้องใหญ่โล่งดีจ้า หน้าต่างก็มีทั้งเบิด3ชุด แสงเข้าถึงดีจ้า สว่างไสวปลอดโปร่งโล่งดี ระเบียงทางย่างด้านหน้านี่ก็มี ขนาดประมาณ1เมตร50จ้า ทางย่างระเบียงด้านหน้า ทะลุหากันเลยจ้า ห้อง ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ทางย่างตรงกลาง โล่งดีจ้า เบิ่งแล้วปลอดโปร่ง อยู่แล้วก็เป็นตาอยู่ดีจ้า อยู่โล่งสบายดี ลมถ่ายเทเย็นสบายจ้า ย่างขึ้นมา นี่ตรงนี้ก็ ถ้าอยากต่อเติมก็สามารถต่อเติมได้จ้า อันนี้ก็คือห้องที่2เนาะจ้าเนาะ มีขนาดส่ำกันออกแบบคือกัน แต่ว่าห้องนี้สิสังเกตเห็นช่องเซอร์วิสไฟเนาะจ้าเนาะ ยังบ่ได้ปิด สงสัยทางร้านโชว์ว่าหลังคาจ้า หลังคาติดฉนวนกันร้อนให้เรียบร้อย ฉนวนกันร้อนก็ป้องกันความร้อนเนาะจ้าเนาะ ก็สิเฮ็ดให้บ้านเย็นขึ้น อันนี้ก็คือรอบๆจ้า คือกันกับห้องที่1เลย สำหรับท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ติดต่อตามเบอร์ที่แนบให้เนาะจ้าเนาะ ล็อกที่2ของบ้านลุงหาร เพื่อท่านผู้ชมท่านใดอยากเข้ามาเบิ่งด้วยตัวเองก็สิได้รู้จุดเนาะจ้าเนาะ จะได้บ่ได้ย่างหา เพราะว่าบ้านลุงหารนี่หลายหลังอีหลีจ้า หลายจนย่างมื้อหนึ่งนี่ก็เบิ่งบ่ทั่วจ้า ต้องให้เวลาในการเบิ่งบ้าน มื้อเดียวนี่บ่พอจ้าสำหรับการเบิ่งบ้านน็อคดาวน์ มีแต่หลังงามๆเนาะ หลังใดก็อยากเบิ่งอยากชม ว่าคลิปใดคลิปใดก็ขอบคุณท่านผู้ชมตลอดเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณเสมอ ขอบคุณจากใจ มีแต่คำขอบคุณอย่างเดียวจ้าที่มีให้ท่านผู้ชม ที่เข้ามาติดตามและรับชมเป็นกำลังใจให้ช่องของเฮาเนาะจ้าเนาะ หากว่ามีข้อผิดพลาดสิ่งใดประการใดก็ขออภัยไว้หลายๆจ้า ก็สามารถติชมเข้ามาได้เนาะจ้าเนาะ อยากให้ทางช่องปรับปรุงเพิ่มเติมอิหยังก็ ทักทายพูดคุยติชมกันได้จ้า ทางช่องก็ยินดีเสมอจ้า บ่ว่ากันเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อน คลิปหน้าอย่าลืมติดตามชมเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า